ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 500 sub แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะ ครับ
His first touch is A grade,
It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time.
and he's got the physical attributes to keep defenders at bay. He's got the shot
You gotta climb to the top.
side.
Don't let yourself drop till your heart stops.
And a header!
Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock.
Teases him off the ball.
Just let your mind loose from the new stock.
Love Martinez!
Drunk off the goose, yeah, thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm about to go off.
So we have a breakthrough
The speakers can't even handle me.
now.
Giving what I got, nobody's gonna drain my energy.
It's focused despite the setback.
And I will never stop, I'm motivated by enemies.
And this is thoroughly merited for me.
Setting up shop so everybody remember me.
Now they can. And Martinez!
And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly.
It's a goal!
Already got lost in my mind, not a fan. Can't stop the show, so get rocking on. So let me break, break, break it all down for you.
And he'll shoot here. Beyond special!
You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you.
เอาละครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2023 ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับ Lautaro Martínez นะครับ ใน patch ของลีกอิตาลีนะ แล้วก็ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมมานะ คือสัปดาห์นี้งานมันเยอะจริงๆครับ ไม่มีเวลาเล่นนะครับ เมื่อวานเพิ่งมีเวลาเล่นนะ แล้วก็วันนี้ว่าตัดต่อนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลภายในของการ์ดใบนี้นะครับ สไตล์ของมาร์ติเนสเป็น goal poacher นะ แล้วก็ยืนหน้าเป้าได้หน้าต่ำได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่การใช้เท้านะครับ เท้าหลักคือเท้าขวา แต่ซ้ายก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ส่วนการใช้เท้าซ้ายเนี่ย จะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีโอกาสใช้ก็ใช้นะครับ ส่วนฟอร์มจะเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนการป้องกันการบาดเจ็บก็จะเป็น medium ครับ ปานกลางเท่านั้นนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ skill นะครับ ก็จะมี Marseille turn cut behind turn มี skill โหม่ง ยิง dipping shot มี skill ยิงไกล แล้วก็จบสกอร์แบบท่าแปลกๆนะครับ first time shot แล้วก็gamesmanship เรียกฟาวล์ fighting spirit นะครับ ถัดไปต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการอัพ stat นะครับ จบสกอร์เนี่ยผมจะอัพไป 10 เลยนะครับ จบสกอร์ 10 เลี้ยงบอล 4 ครับ เอาคล่องตัวได้บ้างนะ Dexterity นะครับก็จะเป็น 12 ครับ เพิ่มการหาช่องครับ Low Body Strength นะครับก็จะเป็น 5 นะครับ Aerial Strength 4 นะครับ ผมจะอัพแบบนี้นะ แล้วก็ไอพลังตันเนี่ย 96 เหมือนเดิมครับ แน่นอน 96 แน่นอน แล้วก็ไป boost ทีมก็จะเป็น 99 เหมือนเดิมครับ เอาล่ะ ถัดมาผมจะอธิบายในเรื่องของ stat นะครับ เมื่อเราเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะ การหาช่อง 93 ครับ ควบคุมบอล 82 เลี้ยงบอล 79 ครอบครองบอล 79 ส่งสั้น 70 ส่งยาว 66 นะครับ จบสกอร์ 90 โหม่งบอล 82 เล่นลูกตั้งเตะ 75 ปั่นโค้ง 82 นะครับ speed เป็น 80 ครับ ออกตัว speed ต้นนะครับ 90 kick power 82 jump 84 ความแข็งแกร่งของร่างกาย 74 balance 94 นะครับ stamina 83แถม มาร์ติเนสเนี่ยเขายังมีใน stat ของเรื่องของเกมรับด้วยนะครับ ก็คือการใช้เท้าสกัดเนี่ย 70 แล้วก็ไอเรื่องของความดุดันเนี่ย 75 นะครับ ซึ่งผมมองว่า ไม่รู้มีทำไมนะ เพราะว่าไออาร์ไม่ใช่อาร์เรสมาร์ติเนสนะครับ ไม่มี skill ในเรื่องของ track back อ่ะเออไม่เอาไอมาร์ติเนสไม่มี skill track back นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไม เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงบรรยายความรู้สึกหลังเล่นมาร์ติเนสมาเกือบ 20 แมตช์นะครับ ก็คือมีเวลาเล่นเมื่อวานแหละเนาะ ความรู้สึกหลังเล่นนะครับ เขาเป็นกองหน้า goal poacher ที่หาช่องค่อนข้างดีอ่ะ การหาช่องเนี่ยสูงถึง 93 นะครับ มันหาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องวิ่งแบบวิ่งไปทำประตูอย่างเงี้ยทำชิ่ง one two วิ่งไปทำประตูถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับ เพราะว่า speed ต้นเนี่ย 90 ออกตัวเร็วมากๆนะครับ หลุดไปแล้วยิงม่วงเข้าไปเรียบร้อยครับ เป็นกองหน้าที่ยิงค่อนข้างคมคมมากๆเลยแหละ เข้ากรอบ แทบจะตลอดเวลานะครับยกเว้นตอนยิงไกลอ่ะยิงไกลก็มีหลุดนอกกรอบบ้างนะครับ แต่ถ้าได้ยิงในกรอบเขตโทษเนี่ยเข้าเกือบทุกรอบเลยครับ แต่ว่าข้อเสียของมาร์ติเนสนะครับที่ผมแบบมองออกเลยนะจะมีอยู่ 2 ข้อครับ คือเรื่องความเร็วครับ ความเร็วก็ ถามว่าออกตัวเร็วออกตัวเร็วโคตรๆครับ แต่ว่าปลายอ่ะปลายมันช้านะครับ speed ปลายอ่ะ80 เองนะครับ มันน้อยนะ ในความคิดของผมอะสักประมาณ 85 ถือว่าสวยเลยนะครับ แต่ว่าอยากจะ up speed ปลายให้มันเร็วแหละแต่มันทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว stat ออกมาไม่สวยนะ <laughs> แล้วก็มาถึงในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับ ก็ถ้าเรามีปีกหรือแบ็คขวาที่เปิดแม่นๆเนี่ยให้เข้าหัวแบบจะๆนะครับ ก็โหม่งดีเหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนสูงมันเป็นปัญหาครับทำให้บางครั้งโหม่งไม่ชนะกองหลังนะครับ ถึงบางจังหวะนะครับ จะโหม่งไม่ชนะกองหลังก็คือแย่งโหม่งไม่แพ้กองหลังเขานะครับ แต่ว่ามันจะแลกมาด้วยไอ้เรื่องการยิงท่ายากอ่ะ คือผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมได้ลูกยิงท่ายากค่อนข้างบ่อยนะครับอันเนี้ยเปิดมาเนี่ยดีดมาอย่างเงี้ย ผมเล่นมาไม่เคยมีตัวไหนทำท่านี้ได้เลยนะเว้ยมาร์ติเนสทำแบบ ทำได้ครั้งแรกอะตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมยิงท่าแบบลูกอย่างเงี้ยได้นะ ส่วนเรื่องการยืนตำแหน่งเรื่องแผนอะผมไม่รู้ว่าเขาเหมาะกับหน้าคู่มากกว่าหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีจริงๆก็คือการหาช่องอะครับ หรือว่าลองเล่นหน้าคู่ก็ได้นะ เอาพวก dummy runner ไปยืนคู่เขาหรือว่า Fox in the box ก็ได้ คอยมาเป็นตัวแบบตัวล่อกองหลังอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเขาโหม่งไม่ค่อยชนะกองหลังอะอันเนี้ยเห็นไหม <laughs> ไม่ชนะนะครับ แต่ก็ยังได้ลูกยิงท้ายยากอยู่นะคือ ลูกเปิดโหม่งอ่ะใครเล่นสายเปิดโหม่งผมไม่แนะนำมาร์ติเนสนะครับเอาจริงๆนะแต่ถ้าเล่นสายแบบวิ่งทะลุช่องอ่ะผมว่าโอเคอยู่ แล้วก็มีข้อดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ balance ครับที่สูงถึง 90 อ่ะ93 หรือ 94 วะ <laughs> ลืมนะครับ เวลาพลิกบอลเนี่ย เวลาโดนเข้าสกัดเนี่ยจะทำให้แบบว่ารู้สึกมีความแข็งล้มยากนิดนึงนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของลูกยิงไกลนะครับ ยิงไกลค่อนข้างโหดครับ ยิงไกลไม่สูงเลยเนาะ80 กว่านะ แต่พอได้ยิงจริงเนี่ยบอลมันพุ่งมากเลยครับเอาจริงมาร์ติเนสเป็นคนที่ยิงไกลและบอลพุ่งมากครับ ผมลองแบบหลายรอบแล้ว แล้วก็เข้ากรอบบ่อยด้วยนะครับ แต่ว่าจะได้สกอร์ไหมมันก็เรื่องของดวงนะฮะ เวลาเรายิงไกลมันก็เหมือนแบบไม่ค่อยชัวร์อยู่แล้วนะครับ สรุปการใช้งานทั้งหมดนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนอินเตอร์แล้วกด patch เนี้ยได้มาร์ติเนสนะ ผมก็รู้สึกว่าดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเขาก็เก่งดีถ้าอยู่แบบ กับคนที่เล่นเข้ามืออย่างเงี้ยตัวเขาเก่งอยู่แล้วครับ แต่ว่าณตอนที่ผมทำรีวิวเนี่ย ผมยังมีความรู้สึกว่าผมชอบเอ็มบัปเบ้มากกว่านะ ในฐานะ goal poacher นะครับ แล้วก็โอซิมเฮงแล้วก็ ดูซานบาลาโบวิชอ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะที่อยู่ยูเวนตุสอะครับผมยังรู้สึกว่าผมชอบ3คนนั้นมากกว่านะครับแต่มาร์ติเนสเขาก็เก่งของเขาแหละครับก็คือการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษเนี่ยผมเล่นมาผมไม่เคยยิงออกนอกกรอบเลยนะไม่ว่าจะ ยิงมุมไหนนะครับเข้ากรอบตลอดครับแต่ติดเซฟไหมอันนี้มันก็อีกเรื่องนะแล้วก็ไอเรื่องของการจบสกอร์แบบท่ายากเงี้ยมันมีให้เห็นบ่อยๆนะครับก็รู้สึกว่าพอจบแบบ ไอ้ท่ายากๆได้เนี่ยมันเท่ดีพวกปั่นจักรยานอากาศพวกแบบดีดบอลเข้ากรอบเข้าประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่ดีครับ เอาละครับแล้วผมก็ขอจบการรีวิวคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ มาร์ติเนสเนี่ยทุกคนคิดเห็นยังไงกับมาร์ติเนสตัวนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเข้ามือไม่เข้ามือใครกดได้ไม่ได้บ้างนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ